สวัสดีครับ ผมไทเวนนะครับ ช่วงนี้จะสำหรับคนที่รักต้นไม้กับคนที่อยากจะทำสวนแบบ DIY ในบ้าน ยังไงถ้าสนใจฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ มาวันนี้เราจะพาเดินดู สำหรับคนที่สนใจจะทำ Greenhouse หลังบ้านนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อที่บ้านผมนะครับ ข้างหน้าผมได้จัดสวนให้ดูแบบสบายๆเย็นๆ เข้าสู่รอบบ้านถึงหลังบ้านได้ครับ บางทีต้นไม้เป็นเรื่องมหัศจรรย์นะครับ อย่างต้นนี้จริงๆแล้ว ผมไม่มีแต่แรกนะครับ แต่ข้างบ้าน เขาออกลูก สงสัยมันเลยมาติดผนังผมไปด้วยครับ
พอดีเลยนะเนี่ย
นี่คือต้นกระท้อครับ จะเป็นต้นปาล์มชนิดหนึ่งนะครับ
โอ้โห
ค่อนข้างหาได้ง่ายมากครับ มันจะอยู่ทุกที่ในห้างเขาจะทำเป็นกระถางชี้ออกมาเยอะๆ บางทีเราจะไม่สังเกต แต่ถ้าเป็นต้นเดี่ยวๆเขาจะสวยอย่างนี้นะครับ ดูความงามของต้นปาล์มนะครับ มาอันนี้จะเป็นเล็กๆน้อยๆแต่ก่อนแม่ปลูกผักไว้ ถึงที่แล้วครับ อันนี้จะเป็น จุด on-site ที่เราจะมาแปรรูป จากข้างหลังที่ พอแสง เขาเรียกช่วงบ่ายนะครับ แสงจะไม่แรงไม่ร้อนไปนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าที่นี่ลมก็พัดผ่าน ก็คือพยายามหาที่ที่เราไม่ต้องเสริมต้นทุนให้มันสูงไป ก็อย่างเช่นที่ที่มันยิ่งโล่งหรือว่าแบบ มีลมผ่านอย่างนี้ เราก็จะไม่ต้องติดตั้งพวกอุปกรณ์พัดลม หรือว่าให้ความชื้นเยอะ เกินที่จำเป็น ก็เดี๋ยวยังไงเราจะรอชมนะครับว่าจากพื้นที่แบบนี้เราจะกลายเป็น greenhouse in urban area ยังไงนะครับแล้วตอนนี้ผมจะพามาดูต้นไม้ที่ผมสะสมไว้ณตอนนี้นะครับ ที่จะเอาเข้า greenhouse ที่เราจะสร้างในเร็วๆนี้นะครับ มีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะ แบ่ง experience ให้ทุกคนก็คือ แรก ๆที่เราเข้ามาเล่นต้นไม้นะครับ คือไม่ว่าจะช่วงไหนเราจะตามกระแสหรือไม่ได้ตามกระแส แต่ มีแค่เรื่องเดียวที่ผมจะบอกอย่าซื้อรัวๆ เพราะว่ารัวๆแล้วจะเป็นอย่างนี้ ตะกร้าเราจะ เหลือเต็มบ้าน แต่ว่าตะกร้าเหลือเบื้องต้นผมก็เอามาใช้ประโยชน์เป็นอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ ผมไม่อยากตั้งต้นไม้ไว้บนพื้น เพราะว่าบางทีเราจะมีพวกมด พวกแมงมุมอะไรที่มันเกาะบนพื้น พอมาเห็นต้นไม้แล้วมันเลยขึ้นไปอาศัย แต่พอมันสูงขึ้นอย่างนี้ เขาอาจจะแวะไปอาศัยทางอื่น งั้นมาเริ่มจากอาจจะเป็นต้นโกสนดีกว่าครับ ไม่ค่อยมีคนเล่นกันนะครับ เพราะว่าจะเป็นต้นไม้โบราณ สำหรับ คนที่มีอายุ เขาจะนิยมเล่นกันนะครับ แต่ว่าวัยรุ่นสมัยนี้เขาอาจจะยังไม่ค่อยเห็นความสวยงามของ กอสนแต่ว่าพวกนี้เขาจะมีชื่อ ตามแต่ละตัวของเขานะครับ อย่างเช่นอันนี้จะเป็นอุปราช ชนอง ชื่ออาจจะเรียกยากหน่อยสำหรับผมนะเอามาต้นเรียกง่ายๆนะครับต้นนี้จะชื่อเศรษฐีเมืองนนท์นะครับ เขาจะมีสีหลากหลาย แบบรูปแบบนี้ครับแต่ว่าผมขอเวลาศึกษานิดนึงนะครับว่าเขาตั้งชื่อมายังไง เพราะพวกนี้ มันมีชื่อของเขามาเองโดย น่าจะลึกมากนะครับที่การที่เขาแต่งชื่อมา อย่างเช่นตัวนี้ชื่อยูโรป้า ผมก็งงเลยครับยูโรป้านี่มันเกี่ยวอะไรกับ ชื่อโบราณของบ้านเรา สำหรับต่างชาติอย่างผมคงยังเข้าไม่ถึงจริงๆนะครับยังไงต้องขอเวลาศึกษานิดนึง อย่างเช่นอันนี้ครับอันนี้จะเรียกศรีราชา ผมชอบนะครับ ศรีราชาเขาดูแล้วแตกต่างกับตัวอื่นคือเขา จะมีแดงแดงอมม่วง ตามด้วยแบบหัวที่จะดูเป็นแดงหลักสีปนกับเหลืองเขียวนะครับอันนี้จะเป็น ต้นที่ผมชอบมากนะครับ อันนี้ผมยกขึ้นมาให้ดูเลยครับ เราจะทำท่าเหมือนที่เขาทำกันไหมครับ
เออเอาดิ
ชี มีท่านี้บ้างหรือต้องท่าปิดหน้าบ้าง อันนี้เซลออนไลน์นะครับจุดเด่นของต้นนี้คือมันเป็นลายม้าลายนะครับ เป็นตระกูล alocasia นะครับ ก็จะเป็นประเภทที่ชอบแดดล่ำลายที่เขาเรียกกันนะครับไม่ใช่แดดร้อยนะครับ และอีกอย่างจริงๆเขาไม่ค่อยแนะนำให้จับใบไม้บน มือเวลาเรามีเหงื่อจะเข้มเขาไม่ค่อยแนะนำให้จับบนใบบางทีจะทำให้ใบเหลือง แต่ก็อยู่ที่ชนิดต้นไม้นะครับ โอเคเรามาดูอันต่อมา อันนี้ก็จะเป็นพวกฟิโลครับ ถ้าพูดถึงช่วงนี้ที่ญาติของเขาที่ดังอยู่ก็จะเป็นฟิโล Pink Princess นะครับที่ยาย่าถืออยู่ ก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็น ฟิโล marble โทษทีนะครับเป็นฟิโลคาราเมลนะครับ ตัวนี้ก็คือลุ้นเขาออกด่าง ที่เป็นใบคาราเมลปนกับเขียว ครับจะมี2ต้นนะครับ ต้นหนึ่งอย่างนี้นะครับ ผมไป F มาออนไลน์
แต่ใบสวยดีนะ
ครับ
เงาเงา
ใบมันจะมีอย่างนิดนึงแล้วก็ พยายามถ้ามีปนคาราเมลยิ่งเยอะก็จะยิ่งได้ราคานะครับ
อืม
อันนี้ผมก็แค่สะสมไว้ก่อนเผื่อลุ้นเขาเรียกลุ้นด่าง สายลุ้นสายลุ้น ที่เหลือก็อ่ะอันนี้อีกแปลกหน่อย เราจะเป็นเหมือนก็ถือว่าเป็นญาติกับตัวม้าลายเมื่อกี้นะครับ เขาจะเป็นหางกระเบน เห็นจุดเด่นก็คือตอนปลายครับจะเป็นหางเหมือนหางกระเบนนะครับ
ลำต้นเหมือนกันไหม
ลำต้นจะใกล้เคียงแต่ว่าไม่ได้ลายจัดเหมือนม้าลาย
อืม
แต่ก็ลายหน่อยครับ พวกนี้ จะ เป็นต้องบอกว่าเป็นไม้นอกกระแสก็เป็นไม่ได้หรือว่าไม้หายากก็จะคนสะสมน้อยบางทีอยู่ๆอยากจะหาซื้ออาจจะหาซื้อไม่ได้หรือว่าหาซื้อได้ด้วยราคาที่สูงกว่านี้ เหลืออีกอันหนึ่งที่พิเศษหน่อย ต้นกวากอาจจะมีไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับอันนี้จะออกด่างสีดำนะครับ มืดเขียวด่างมรกต เอาไฟ Emerald Dark Raven ภาษาอังกฤษเขาจะเรียก ZZ กันนะครับ ตัวย่อนะครับตัวเต็มอาจจะต้องไป Google อีกทีกันนะครับ
อันนี้มันกำลังจะ ออกใบใหม่แล้วเนี่ย
ใช่อันนี้แบบจะเป็นแทงหลอดยอดใหม่มา ก็เวลายังเด็กเขาจะเขียว
อืม
แต่ตัวแก่ตัวแล้วเขาจะ ดำมืดขึ้นมา
อืม แล้วสีดำนั่นนะ
สีดำนี้ก็ถืออ้อเมื่อกี้พลาดไปเมื่อกี้ อันนี้ก็ถือว่าตัวเด็ดตอนนี้ของนายโกศลนะครับ ชื่อนี้ ดูนะครับ ตัวผมเองจำชื่อไม่ได้ผมเลยให้แม่เขาติดป้ายชื่อมาเลยครับอันนี้จะเป็นสุขชัยศรีครับ
สุชัยศรี
ครับผมคิดว่าต้นไม้พวกนี้มีชื่อซึ่งมันค่อนข้างมงคลนะครับ ก็เลยถ้ามีไว้ก็ไม่เสียหายครับเผื่อเงินทองไหลเข้าบ้านเฮงๆ
ไหนลองแกะดูดิ
อันนี้วันนี้เรา เนื่องจากได้เห็นช่วงนี้มันจะมีโคโลคาเซีย
อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ
ถ้าพูดถึงต้นอันนี้มันตระกูล colocasia ครับแต่ว่าตระกูลนี้เขาจะมีหลายสายพันธุ์สายพันธุ์นี้จะเป็นเรียกว่า Tiger Stripe ซึ่งจะจุดเด่นที่ว่าก้านเขาจะออกเป็นลายลาย มันจะเป็นเสือบ้างอะครับลายเสือ อันนี้เพิ่งรับต้นมา
อ๋อ
จากทางใต้เลยครับ
อืม
อันนี้เมนูอนาคตมี เขาเรียกอะไรนะครับ มีโอกาสได้ขึ้นยานกับเขาบ้างไหมครับเรามารอดูปีหน้านะครับ นี่ลายเสืออย่างสวย
เออ สวยดีอ่ะ
อันนี้ พ่อค้าจะแจ้งไว้ว่าเขาต้องตัดใบทิ้งไว้ให้ก่อนคือถ้าเขาเก็บใบเยอะไปบางทีระหว่างขนส่ง มันจะดึงกินพลังงานเยอะไปจนทำให้ ต้นไม้เราอาจจะไม่รอดตรงที่ถึงมือเรา อย่างนี้โอกาสที่จะรอดเยอะเพราะว่าหนึ่ง ใบมันให้ภาระน้อย สองรากเขามาดีมาก ถือว่า พ่อค้านี้
แข็ง
ไม่ได้ เขาเรียกนะครับไม่ได้หลอกลวงอะไร
ดูแข็งแรงดีใช่ไหม
เหมือนที่บางทีเรามือใหม่มาซื้อต้นไม้
อืม
เราอาจจะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันทุกคนนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ ไม่แย่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปต่อพวกน้องๆของผมในบ้านนะครับ ซึ่งอันนี้เพิ่งได้มาใหม่ผมเลยให้อยู่นอกบ้านไปก่อน ในบ้านครับ ตอนนี้ผมถือในมือคือ ที่เขาเรียกกัน Burro Max ด่างนะครับ ตัวนี้เขาจะนิยมเล่นกันต้องบอกว่าเป็นไม้ตามกระแสเลยครับ ตอนนี้ก็ เขา อีกสักพักน่าจะมีกันทั่วบ้านแล้วมั้งครับ พวกเด็กวัยรุ่นนะครับ อันนี้ผมก็ได้มาจากลูกน้อง อุดหนุนเข้ามาก็เป็นค่าเล่าเรียนสู่เข้าวงการไม้ด่างนะครับ อันนี้ผมก็รอเขาโตแล้วเดี๋ยวอนาคตผมจะได้แยกหน่อเขา เขาก็จะจับเป็นคู่ๆไปให้มัน แยกโตกันนะครับ ซึ่งเห็นใบเขาจะสวยกันมากเลยครับ เขาจะไล่ ไปเรื่อยๆ ไล่ความด่างของเขาเรื่อยๆ โอเค ส่วนอันนี้ กิกัส เขาจะเน้น โทษทีอันนี้นนได้มา พอดีแม่เขาแพ็คมาโดน ขุดไปนิดนึง ใบมันเลย เป็นตำหนิ แต่ว่ากิกัสเขาจะเน้นที่ให้ใบใหญ่ ต้นไม้นี้ก็เหมือนกัน แรกๆผมไม่รู้ไง ไปจับชอบจับใบ หน้าเขาเจอความเค็มมือผม บางทีใบก็เหลืองได้ แล้วอีกตัวหนึ่งที่เขาจะนิยมเล่นกันใน วงการก็จะเป็น Splendid นะครับ ซึ่งเขาจะออกเป็นรูปหัวใจ ทรงหัวใจเลยครับ เทียบกับกีกัสจะเป็นรูปใหญ่ อันนี้เขาจะเป็นหน้าหัวใจ แล้วก็อมแดงๆนิดนึง แต่อันนี้ผมมีโดนมือก่อนหน้านี้ก็เลยเหลืองนิดนึง ท้ายนะครับที่ระเบียงผมนะครับ ถ้าใครมีระเบียงที่ ทิศตะวันออกนะครับ ก็จะเป็นทิศที่ได้รับแดดช่วงเช้านะครับพวกต้นไม้ที่ไม่ต้องการแดด 100% ผมก็แนะนำให้มาอยู่ทิศนี้ มันจะได้พักผ่อนในหลังเที่ยงนะครับ ลมเย็นๆพัดผ่านมันจะได้พักร้อนจาก แดดช่วงเช้านะครับ ต้นนี้นะครับ ตัวโปรดผมเลยครับโมจิโต้ครับ กำลังโตครับ ตัวนี้ได้มาช่วงที่แพงนะครับ แต่ว่าก็คุ้ม ดีต่อใจครับ ทุกวันนี้ตื่นมาจ้องเขาสักครึ่งชั่วโมง ก่อนไปทำงาน ชอบดูว่าเขาเลอะอะไรมา เขาล้อเล่นกันว่าเลอะน้ำมันเครื่องหรือเปล่า โอเคก็ไล่ไปจะมีพวกตระกูล colocasia เท่าที่เห็นครับ ที่แรกๆผมเริ่มจากโคโลเพราะว่า ไปหลงไหลพวกลายที่แตกต่างบนใบนะครับ ก็เห็นนี่ lemon gecko นี่ผมเคยได้ต้นเล็กมา แรกๆก็ซื้อมั่วครับ ซื้อแบบไม่มีทิศทางครับ อันนี้จะพิเศษหน่อยนะครับ อันนี้ได้มาจากเชียงดาวที่ตอนนั้นเขาปั่นกัน เป็นบอนไทยนะครับ จะออก ส่วนผสมของโมจิโต้กับมิดไนท์ ก็คือเขาจะด่างยิ่งแก่กับมีด่างดำติดปนมาครับ ใบหน้าจะเป็นเงากำมะหยี่ด้วยครับ ตอนนี้ผมรอเขาออกลูกๆ ไว้อนาคตผมจะได้แบ่งขายเพื่อนๆนะครับ เสร็จ บนนี้ก็มีอีก อันนี้ก็เป็นบอนไทยเหมือนกัน เขาเรียกว่า หมอกมรกต Emerald Mist ก็จะเป็นของ สายพันธุ์อุตราติดนะครับ นี่ได้ต้นเล็กมาก็รอเขาโตแล้วจะเป็นไงไม่รู้ครับ เรามาดูรากนิดนึง รากยังไม่แทงครับ โอ้แทงมานิดนึง เราอาจจะต้องใกล้ถึงเวลาเปลี่ยนกระถางแล้วครับ ลองดูอีกสัก2อาทิตย์ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ผมก็จะมีต้นไม้ที่เอาใจ
วันนี้น่ารักดีต้นนี้
ต้นไม้เอาใจแฟนนะครับ บางทีแรกๆเราเริ่มมา จุดที่ว่าเราเริ่มซื้อต้นไม้ทุกวันนะครับ เราจะมีตะกร้าเข้าบ้านทุกวัน ซึ่งเราต้องมีผู้ช่วย อย่างแฟนเราจะเป็นผู้ช่วยที่ดีนะครับ แต่ว่าพอช่วยไปทุกวันเขาก็เริ่มบ่นว่าทำไมเข้าทุกวัน เราเลยต้องมีอะไรที่ ติดปากเขาบ้าง ยังไงวันนี้เราขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์ถ้าชอบต้นไม้ด่าง หรือว่ารักต้นไม้แต่ว่ายังไม่รู้จะเริ่มยังไง อาจจะลองติดตามผมดูได้ครับ ผมก็เริ่มมาจากศูนย์ เริ่มมาจากสะสมนะครับ เริ่มมาจากการที่โดนแฟนด่าทุกวันนะครับ ยังไงคลิปหน้าเราจะมีการอัปเดตgreenhouse ของเราหลังบ้านนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ